พี่พชร์หนังน้องบาสเพิ่งปิดกล้องอันนี้พี่พชร์เอาเลยเหรอ
ใช่ใช่หนังบัสน้องบัสตัดต่ออยู่ก็ต่อเรื่องนี้เลยเพราะว่ามันคนละสไตล์
ต่อเลยเหรอ เออ เอออย่างหอแต๋วแตกอันนี้คิดนานไหมครับ
ครับ ก็คิดคิดนานพอสมควรก็ติดพอคิดเสร็จก็ติดต่อหญิงลีเลย
อืม
นะแล้วก็ก็ก็เขียนบทก็เอาเหตุการณ์ปัจจุบันไปปาร์ตี้ไปอะไรมาใส่ในหนังให้หมด
ทำไมพี่พชร์ถึงกลับเห็นใจเอาหอแต๋วแตกมาอีกครั้งหนึ่งหลายคนคิดว่าพี่พชร์พี่พชร์น่าจะแบบว่าทิ้งไว้แล้วในภาคต่อภาคก่อนนะ
อ๋อก็อยากทำอยากทำ
อืม
คืออะไรที่เราทำแล้วเราอยากทำมันก็จะน่าจะออกมาสนุกแล้วมันก็หอแต๋วแตกมันก็ยังไม่น่าจะจบนะเพราะว่าอีแพนเค้กที่ที่ไป
เป็นเค้กตายแล้วตายอีกนะแม่
ไม่อีแพนเค้กที่ไปเกิดอ่ะเอ่อยมทูตเขาจับผิดตัว
อ๋อ
เขาจับผิดตัวแล้วเนี่ย มันก็มาจับผิดตัวเขาจะเอาแพนเค้กอีกตัวหนึ่งดันไปอีแพนเค้กนี้ไปสุดท้ายมันมันก็กลับมา
ก็เลยเป็นเส้นเรื่องของภาคนี้
ใช่กลับมาแล้วเจอกลับมาแล้วเจอปัญหาที่หอแต่หอเจ๊แต๋วเนี่ยกำลังโควิดระบาด
เออ อืม
มันก็บอกกูไม่น่ากลับมาเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ด้วยกระแสแบบว่าเรียกร้องจากแฟนๆส่วนหนึ่งด้วยป้าพี่พชร์เอง
เออ ใช่ใช่ก็จากแฟนๆ
อืม
ใช่ก็ก็ทำ
และสนองนี้ตัวเองด้วย
ไม่ได้สนองนี้ก็อยากทำก็ทำเพราะว่าบอกโลกให้รู้นี่ก็เป็นอีกแนวหนึ่งก็หอแต๋วแตกก็แนวสนุกสนาน
เออ เรียกว่าปีนี้จะได้ชมทั้งสองเรื่อง
ได้ชมทั้งสองเรื่องเลยอาจจะใกล้ใกล้ๆกันครับผมฮะ
เออด้วยนักแสดงของหอแต๋วแตก ภาคนี้
ก็ ก็ปังปังก็มีน้องโดมอีกนะ
ปังมาก อืม
โดมกับตั้มอ่าก็มาเล่นด้วยเออเออ
คิวแต่ละคนยากไหมพี่พชร์
ก็ยากเนี่ยกว่าจะได้มาก็จิกหัวกันแทบตายครับผมฮะ
เออ เหนื่อยไหมแบบกองแบบแต่ละคนเดี๋ยวตัวเป็นเป้งนะเลย
เหนื่อยมากเออแต่ก็เต็มที่เพราะตอนนี้บ่ายสองโมงแล้วยังไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ยนักข่าวเยอะมาก
อืม เอออย่างเมื่อกี้เห็นในการแถลงข่าวพี่พชร์มอบเงินให้แม่หญิงลีด้วยห้าหมื่น
ใช่เพราะเพราะว่าเห็นใจเอ่อเข้าใจเขา
อืม
เราเข้าใจว่าเอ่อคุณแม่ไม่สบายเขาก็ต้องดูแลและที่เขามาทำงานเนี่ยเพราะก็ต้องการไปรักษาคุณแม่ครับผม
มันเป็นความตั้งใจของเราที่จะมอบให้เขาอยู่แล้ว
ใช่แล้วฮะ
อืมเราชอบคนกตัญญูเหรอพี่พชร์
เราชอบเราชอบคนที่รู้จักพระคุณคนเราชอบอืมอืม
พี่โอ๊ตฝากหน่อยสำหรับหอแต๋วแตก
ฝากหอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่ด้วยนะครับเพราะว่ากันได้ว่าสนุกแน่นอน
แหก โควิด อืมและอีกเรื่องหนึ่งของน้องบาสด้วย
ฮะ อีกเรื่องหนึ่งก็บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงอันนั้นก็จะเป็นดราม่าวัยรุ่น
เออ
นะแล้วร้องไห้แน่นอนแต่ก็สนุกครับผม
โอเคค่ะขอบคุณพี่พชร์ค่ะ